สวยๆมาร่วมพิธีเปิดของเราในวันนี้นะคะ สวยๆงามๆของเราทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ น้องๆมาในชุดที่น่ารักมากเลยค่ะวันนี้
ขบวนถัดไปนะครับ บ้านเมืองศรีน้อยหมู่หนึ่งนะครับผู้ถือป้าย นางสาวกัญญาวัฒน์นะครับสัมทารุณัยนะครับ ผู้ถือธงนะครับในการสารสุข ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับ นายชรินทร์นะครับปทุมวัน นางสาวปิยพัฒน์ จำปาศรีสิงห์ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ นายชนะชัย อินภูวงศ์นางสาวเกษตรพร พิษรักษา
แล้วก็ตามด้วยกลุ่มสตรีของหมู่บ้านนะคะบ้านหมื่นสีน้อยนะคะวันนี้มาในชุดเซลชุมชนชาวกุยของเราค่ะเป็นริ้วขบวนที่สวยมากนะคะและตามด้วย
ครับ
ขบวนนะคะบ้านหมื่นสีกลางหมู่ที่สองผู้ถือป้ายนางสาวกัญญารัตน์ดาวทอง
นี่ผู้ควบคุมขบวน ผู้ควบคุมขบวน หัวหน้าทีมนางรำ
ผู้ถือธงชาติผู้ถือธงนายสุภชัยเนินทอง ผู้ถือ ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนางสาวขวัญฤดีบุญชวีนายสิงหาโพงามผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวรุ่งอรุณไคลศรีและนายสิริชัยสามาอาพัฒน์ค่ะและตามด้วย ขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะก็จะเป็นนักกีฬานะคะแล้วก็ กลุ่มแม่บ้านนะคะวันนี้เราจะมาในชุมชนนะคะวัฒนธรรมชาวกุยของเรานะคะสวยงามมากค่ะ
ขบวนถัดไปนะครับบ้านเมืองศรีใหญ่นะครับหมู่ที่สามนะครับ คตากรไม้หนึ่งนะครับนางสาว ณัฐนิชานะครับทองเกต ไม้สองนางสาว พัทิดาบุญเสริมไม้สาม นางสาวสุภัส สุภัสสาสุภัสรานะครับสุเอิบผู้ถือป้าย นางสาว วิสรุตรานะครับงามนัก นายณรงค์ศักดิ์ ควรดี ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับนางสาวนายดานะครับนุ่มสนิท นายประพันธ์มาประพันธ์นะครับ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาว ทิศนา ทิศนามดีสุโข นายธีรศักดิ์ธานจิตนะครับ ขบวนที่สวยงามมากนะครับมี